สถานการณ์น้ำท่วมที่สกลนครก็คลี่คลายไปแล้วแต่ประชาชนก็ยังรอคอยความช่วยเหลือเพราะว่าที่ได้รับความเดือดร้อนไปแล้วก่อนหน้านี้ก็รอคอยการฟื้นฟูนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานสดนะคะจากคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดมาจากในพื้นที่นะคะเชิญค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำที่สกลนครจะลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับแต่เรายังเห็นความเสียหายหลังน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอย่างเช่นรถยนต์รวมไปถึงผลกระทบทางด้านการเกษตรเป็นวงกว้างนะครับและนอกจากนั้นวันนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆได้เร่งเข้ามาฟื้นฟูเมืองสกลนครครับ วันนี้เราจะเห็นภาพถนนเส้นหลักภายในตัวอำเภอเมืองสกลนครมีระดับน้ำลดลงจนเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแต่ตลอดทั้งวันเราจะเห็นว่ามีการยกรถที่จมน้ำไปซ่อมซึ่งชาวบ้านเองก็มีความวิตกเนื่องจากการส่งรถไปซ่อมนั้นมีค่าใช้จ่ายสูง ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางวีนาโทสาธรรมครูโรงเรียนเทศบาล2ที่รถถูกน้ำท่วมเสียหายเธอต้องการให้ภาครัฐหรือศูนย์รถยนต์แต่ละแห่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยการลดราคาอะไหล่หรือลดราคาซ่อมแซมเนื่องจากรถเธอไม่ได้ทำประกันครับ
รถพี่7 ปีแล้วไม่มีประกัน ไม่คิดว่าจะเกิดอุทกภัยขึ้นที่สกลนคร อยากให้ลดราคาให้กับผู้ประสบภัย แล้วก็ค่าแรงอะไรค่าช่างอะไรก็อยากให้เขามีส่วนช่วยในส่วนนี้ก็คือ คิดราคาไม่แพง
ขณะเดียวกันหน่วยงานอย่างกรมทางหลวงและสำนักงานทางหลวงที่3สกลนครก็ได้เข้ามาทำความสะอาดบริเวณถนนบายพาสและได้นำรถบรรทุกมารับขยะจากบ้านเรือนประชาชนทุกหลังไปทิ้งยังจุดทิ้งขยะของเทศบาลเมืองสกลนคร ซึ่งก็ทำให้เมืองดูสะอาดตามากขึ้นและต่อจากนี้จะมีการประชุมวางแผนทำความสะอาดในถนนสายอื่นๆในเมืองสกลนครต่อไปครับ ส่วนวันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตำบลเหล่าปอแดงที่อยู่รอบนอกอำเภอเมืองสกลนครก็พบว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ซึ่งก็ส่งผลกระทบทั้งกับนาข้าวและบ่อปลามีความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยนายเรืองชัยวงเครือสอนที่ทำอาชีพเลี้ยงปลาได้เล่าว่าตนเองมีบ่อปลาทั้งหมด6บ่อซึ่งได้เลี้ยงปลาเหล่านี้มาเป็นอย่างดีตลอด2ปีเพราะจะเอาปลาเหล่านี้ไปขายเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายและใช้หนี้ของครอบครัวแต่เมื่อถูกน้ำท่วมทำให้ปลาไหลไปตามกระแสน้ำก็ต้องสูญเสียรายได้กว่า 300,000 บาทซึ่งตอนนี้ก็มีความทุกข์ใจเป็นอย่างมากครับ
ทั้งเสียดายทั้งถูกทั้งเสียใจด้วยแล้วเนาะมันไม่รู้มันทำยังไงล่ะมันเสียความรู้สึกมากๆเลยมันก็ไม่มีทุนแล้วตอนนี้มันก็ต้องปล่อยเลยตามเลยแล้วบาทเลย
เป็นหนี้ไหมครับ
ก็มีหนี้เยอะ
ส่วนทางด้านในตัวเมืองอำเภอสกลนครวันนี้ก็จะเห็นว่ามีรถยนต์สัญจรมากขึ้นเนื่องจากระดับน้ำได้ลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่ชาวสกลนครรอคอยเพราะเมื่อน้ำลดประชาชนก็ทยอยออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองได้สะดวกขึ้น เราได้เข้าไปสอบถามความรู้สึกของเจ้าของร้านทวีโลหะอย่างนางนิดดาอภิวันธนสกุลซึ่งเธอก็เปิดเผยว่าวันนี้เป็นวันที่ได้ล้างทำความสะอาดร้านของตนเองอย่างเต็มที่ซึ่งก่อนหน้านี้ทำได้แค่นั่งอยู่ในร้านเท่านั้นนะครับและวันนี้ก็มีความสุขที่ได้เห็นทุกคนร่วมแรงร่วมใจฟื้นฟูอำเภอเมืองสกลนครร่วมกัน
อยู่ในบ้านอยู่ประมาณ 3-4 วันไม่ได้ลงจากบ้านค่ะไม่ได้ เห็นฟ้าสว่างไสวน่ะค่ะทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาช่วยกันค่ะทุกบ้านก็ช่วยกันทั้งนั้นเลย
ซึ่งก็คาดว่าร้านค้าต่างๆในตัวอำเภอเมืองสกลนครนี้นะครับจะสามารถกลับมาเปิดค้าขายได้ตามปกติในช่วง 2-3 วันนี้ครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าสถานการณ์น้ำที่สกลนครจะเริ่มลดลงเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับแต่เราก็ยังจะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่เนื่องจากยังมีประชาชนอีกหลายคนที่ยังได้รับความเดือดร้อนครับอนุศักดิ์ภูมิเทศรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร